ถ้าเฮาเฮ็ดเองได้จะเป็นอาหารลดต้นทุนชั้นดีเลยครับ ลดต้นทุนให้เฮาได้ดีอีหลีครับ ตั้งแต่เริ่มต้นสวนนี่ก็คือได้ตรงนี้แหละครับผม ซ่อยเฮาได้ดีเนาะครับเนาะ ถึงเฮาบ่มีอาหาร เฮาก็สามารถเลี้ยงปลาใหญ่ได้คือกัน ว่าแต่เฮาเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ ก็จะกลายเป็นกำไรเฮาทั้งนั้นครับพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดอาหารลดต้นทุนให้ปลา ปลานี่ก็จะเป็นอาหารลดต้นทุนให้เฮา สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาให้อาหารปั้นก้อนนะครับเนาะ เฮาก็จะมาให้บ่อปลาสวาย เพราะว่าช่วงนี้อาหารปั้นก้อนเฮาแห้งแล้วเนาะครับเนาะ เฮาก็จะมาให้อาหารยามมื้อแลงครับผม มาโยนให้อาหารนี่ต่างๆเนาะครับเนาะ นี่ก็คือข้างหลังของบ่าวนองนี่ก็บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม กับน้องก้าวเพิ่นก็จะเตรียมตัวมาให้อาหารปั้นก้อนนะครับเนาะ กับบ่าวนอง เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเลาะชมสวนเลยครับผม นี่ครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ เฮาก็จะมาเลาะตามสวนเฮาคือเก่าครับผม ปลูกผักไว้ ผักกันจ๋อง ผักนี่กำลังงามนะครับเด้อ นี่ สวัสดีแน่
สวัสดีครับ
ครับผม นี่คือน้องก้าวจะพาพี่น้องมาให้อาหารปลาเนาะ มา จับอาคุมา นี่ครับ บ่อปลาสวาย เดี๋ยวน้องก้าวจะโยนอาหารปั้นก้อน นี่ อาหารปั้นก้อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งโยนไปพุ้น ย่างไป ย่างไปอีก อันละ พี่โยนลงบ่อพี่ โยนลงไปสิซ้ำนั่นจักหน่อย โยนลงไปเลย นี่ครับ อาหารปั้นก้อนเฮา อย่าเพิ่งโยนอีกเด้อ เดี๋ยวให้พ่อเบิ่งก่อน นี่ครับ บ่อปลาสวายเฮาโยนอาหารปั้นก้อนลงไปเลย นี่ประมาณหนึ่งก้อน ถ้าอยู่ในบ่อนี่ก็เอาให้เพิ่นได้อยู่ประมาณจักห้าก้อนนะครับเด้อ เพราะว่าปลาสวายเฮานี่ก็จะอยู่ประมาณ เหลืออยู่ประมาณจัก 100 กว่าโตนี่นะครับผม บ่อปลาสวายเฮาเนาะ แต่ก่อนนี่สิเหลืออยู่ 400 กว่าโต นี่ก็คือเฮาขายไปนำแน่นะครับเนาะ แบ่งปันกันไป นี่ครับผม ขนาดบ่อนี่ก็อยู่ประมาณ ความกว้างนี่ 7 เมตรเด้อครับพี่น้องเด้อ ความกว้างนี่ 7 เมตร ความยาวนี่ 11 เมตร เลิกนี่ 1 เมตร นี่ครับผม เพิ่นก็จะแล่นกินอาหารจังซี่เด้อครับเด้อ นี่ก็คือบ่จมง่ายเด้อครับ ยังลอยพากันไล่กินครับ เกือบเบิดก้อนแล้วครับพี่น้อง ตรงนี้ก็คือเฮาจะเฮ็ดอาหารปั้นก้อน พู้นครับ เบิ่ง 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 เพิ่นก็จะพากันไล่กิน บ่อปลาสวายบ่อนี่เลี้ยงได้ 1 ปีแล้วครับเนาะ ปีหนึ่ง ปลาสวายเลี้ยงน้ำตื้นครับผม ตรงนี้ปลาสวายปกติเพิ่นก็จะอยู่แต่น้ำเลิกเนาะ ตรงนี้ของบ่าวนองก็เฮ็ดเป็นบ่อปลาสวายน้ำตื้นครับผม นี่ครับ เลิกนี่ก็อยู่เมตรเดียวเด้อครับพี่น้องเด้อ 1 เมตรแค่นั้นเอง เฮาก็จะมาให้อาหารปลาอยู่นี่ ประมาณบ่ถึง 10 นาทีนี่ครับ ใกล้จะเบิดแล้วนี่ อาหารปั้นก้อนมันก็จะลอยกินไปจังซี่แหละครับผม เฮาก็ได้ออกกำลังกายไปในโตครับ เหลือบ่หลายปานใดก็จะเบิดแล้ว ยังลอยคือเก่าเด้อครับ อาหารปั้นก้อนเฮานั่น เพิ่นก็ยังพากันไล่กิน พู้นครับ ไล่กินแซวๆ นี่ โยนลงอีกน้องก้าว นี่ เดี๋ยวจะให้น้องก้าวโยนลงไปอีกหนึ่งก้อน นี่ครับผม โยนลงไปเลย เพิ่นก็พากันไล่กินครับบาดนะ พู้นครับ ว่าแต่เฮาโยนลงไปนี่ ปลาเฮาก็ไล่กิน ได้ออกกำลังกายครับผม ขนาดย่างมาฝั่งพี้ เดี๋ยวเพิ่นก็จะแล่นมาหาเฮาเอง พู้น ปลาเฮาก็ได้ออกกำลังกายไปในโต นี่ก็คือเป็นอาหารก้อนลดต้นทุนนะครับเด้อ เพราะว่าส่วนผสมต่างๆ นี่บ่าวนองก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม หากผู้ใดสนใจก็คือเฮาเข้าไปเบิ่งได้เลยครับผม ย้อนหลังเข้าไปในคลิปของบ่าวนองเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะมีอาหารปั้นก้อน ถ้าเฮาเฮ็ดเองได้จะเป็นอาหารลดต้นทุนชั้นดีเลยครับ เพราะว่าต่างๆ นี่ก็สิอยู่ตามสวนเฮาเนาะครับเนาะ ก็สิมีพวกต้นกล้วย ใบมอนแหน่ ใบไชยาแหน่ ส่วนผสมของเพิ่นก็ขาดบ่ได้ก็คืออาหารปลาดุกเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาบ่มีอาหารปลาดุกนี่ เฮาก็เอาให้เป็นปลาบดนี่ครับได้เลย แต่ว่าแน่ๆ ก็คือรำกับกากน้ำตาลนี่นะครับผม เป็นส่วนผสมของเพิ่น นี่ครับพี่น้อง ยังลอยเสยอยู่ครับ เพิ่นก็พากันไล่กินเสยอยู่ ตรงนี้เฮาก็ตากไว้อยู่ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะครับเนาะ พู้นครับ ยังพากันไล่กิน โอ้ ปลานี่กินดีแฮง พู้นครับ น้องก้าวเล่นอยู่กับปลา โยนมาอีกน้องก้าวก้อนหนึ่ง นี่ครับ ก้อนที่ 3 แล้ว นี่ก้อนสามก้อนแล้วครับพู้น เดี๋ยวก็เห็นแล้วก็จะไล่กินอีกเด้อครับเด้อ นี่น้องก้าวเพิ่นกำลังเลิกโรงเรียนมา พอดีเพิ่นมาเล่นนำบ่าวนองนะครับเนาะ ตรงนี้ก็พู้น พู้น พู้น เบิ่งครับ ว่าแต่นี่แล้วก็ไล่กินได้ครับพี่น้อง นี่จะเป็นอาหารก้อนลดต้นทุนให้เฮาได้ดีอีหลีครับ เพราะว่านี่ก็คือบ่าวนองก็เฮ็ดอาหารมานี่ ตั้งแต่เริ่มต้นสวนนี่ก็คือได้ตรงนี้แหละครับผม ซอยเฮาได้ดีเนาะครับเนาะ ถึงเฮาบ่มีอาหารก็บ่แม่นว่านี่นะครับเนาะ ตามท้องตลาดต่างๆ นี่ เฮาก็สามารถเลี้ยงปลาใหญ่ได้คือกัน ก็คือเป็นอาหารก้อน อาหารก้อนเจ้าของที่เฮ็ดเอง เฮ็ดเองนี่ครับ ส่วนผสมก็อยู่ตามสวนเฮานี่ล่ะ เฮาเอาหยังลงใส่ก็ได้ เพราะว่าปลาเฮาเพิ่นก็จะกินแล้วก็จะใหญ่คือกัน ตรงนี้ ว่าแต่เฮาเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ ก็จะกลายเป็นกำไรเฮาทั้งนั้นครับพี่น้อง พู้น พู้น ก็สิพากันไล่กินฮอดแก่ฝั่งแก่ฝา พี่เอามาพี่ เอาอาหารมาพี่มา เออ ย่อคุมา นี่ครับผม ทางนี้นะครับเนาะ เฮาก็จะมาให้อาหารปั้นก้อน เดี๋ยวสิให้สลับอาหารเม็ดลงไปนำครับผม เพื่อเฮาจะได้เบิ่งปลาไปนำ นี่บ่อปลาสวาย เพิ่นก็ไล่กินไปหลายแล้ว นี่ จะมาให้เป็นอาหารเม็ดนำครับ สลับกันไปครับ ก็คือถ้าเฮาให้อาหารเม็ดนี่ ยามมื้อเช้าเฮาก็ต้องมาให้อาหารก้อนยามมื้อแลงนะครับเนาะ สลับกันไปเลย ถ้าปลาเฮาใหญ่ขนาดนี้แล้ว เฮาก็บ่ต้องจำเป็นบ่ต้องให้อาหารก็ได้ครับ บ่ต้องให้อาหารเม็ดเนาะครับเนาะ ก็คือเฮาโยนอาหารปั้นก้อนนี่ลงไปได้เลย ปลาเฮาก็จะกินอยู่จั่งซี้แหละครับผม ว่าแต่โยนลงไปเพิ่นก็สิพากันไล่กิน นี่ครับ สองบ่อนี่ก็เตรียมไว้แล้วครับผม เพราะว่าปีนี้น้ำบ่ขึ้นมาเนาะ ก็จะเตรียมไว้ถ้าเลี้ยงปลาดุกสองบ่อครับ เป็นปลาดุกอุยกับปลาดุกยักษ์นะครับเนาะ กะว่าอากาศ เริ่มเซาเย็นนี่ครับ บ่าวนองก็จะเอาปลามาปล่อยได้เลย แล้วก็จะเฮ็ดกระชังลอยใหม่ เพราะว่ากระชังลอยนี่เพิ่นก็เริ่มผุพังไปตามกาลเวลาครับ เพราะว่าเฮ็ดมาอยู่ 3 ปีแล้ว เฮาก็ต้องปรับปรุงใหม่ ตรงนี้ก็คือเฮาก็ต้องเอามาเฮ็ดใหม่ เพราะว่านี่ก็คือของบ่าวนองนี่ม้างออกเบิดครับผม เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นก็จะลอยอยู่ตามนี่ นี่ก็คือเอาขึ้นโคกไว้ เพราะว่ากระชังนี่ก็เพิ่นก็เริ่มผุพังแล้ว 3 ปีครับพี่น้อง ตรงนี้ก็คือเอามาแช่น้ำไว้ เพิ่นก็ต้องผุพังไปตามกาลเวลานะครับเนาะ เดี๋ยวจะเริ่มมาเฮ็ดใหม่ครับ ให้อากาศเซาหนาว แล้วก็เฮาก็เลี้ยงปลาได้นี่นะครับผม เฮาก็จะเอามาเลี้ยงปลาเฮาคือเก่า นี่มาครับผม อันดับแรกคือบ่าวนองเว้าแล้วครับผม เพราะว่าหลายคลิปเนาะครับเนาะ เฮาก็สร้างแหล่งอาหารไว้ให้เจ้าของก่อน พอเฮามีอาหารตามท่งไฮ่ท่งนาเฮาแล้วนี่ก็คือ นี่แหละครับผม สิซอยเฮาได้อีกทางหนึ่ง บ่แม่นว่าซอยตั้งแต่อาหารลดต้นทุนให้ปลา เพราะว่าส่ำอาหารปลานี่ก็คือเป็นอาหารที่ส่ำลดต้นทุนให้เฮาคือกัน ปลา เฮาก็เฮ็ดอาหารลดต้นทุนให้ปลา ปลานี่ก็จะเป็นอาหารลดต้นทุนให้เฮา ลดต้นทุนแบบใดว่าติครับ คือเฮาจะบ่ได้ไปซื้อปลาตามท้องตลาด นี่ครับผม ปกติเฮาก็ไปซื้อตามท้องตลาด โลหนึ่งก็ 70 80 นะครับเนาะ ตรงนั้นก็คือเฮาเสียเงินไปซื้อไป บาดเฮาเอามาเลี้ยงไว้ตรงนี้ก็คือ นี่ครับ ปลานี่ก็คือจะเป็นอาหารที่ลดต้นทุนให้เฮาคือกัน เฮาก็จะมีปลาอยู่ในสวนเฮานี่ได้กิน จากเฮาเคยไปซื้อ 70 80 เฮาก็จะบ่ได้ซื้อปลากินเลย ตรงนี้ก็ส่ำกันแหละครับผมกับเฮาเฮ็ดอาหาร แต่ก่อนเฮาก็ซื้ออาหารมาให้ปลาเฮา พอเฮาฮู้วิธีเฮ็ดอาหารปั้นก้อน ก็คือเพิ่นก็จะลดต้นทุนให้เฮาเบิด ก็คือเหลือนั่นก็จะเป็นกำไรเฮาทั้งนั้นครับผมพี่น้อง ว่าแต่เฮาเฮ็ดแนวใดก็ได้ให้ลดต้นทุนให้เจ้าของได้มากที่สุด ก็จะกลายเป็นกำไรของเฮาเนาะครับเนาะ ได้เพิ่งพาเจ้าของอยู่ตามสวน นี่ก็คือ นี่ครับผม ส่ำเป็นโควิด ถ้าช่วงโควิดมาหั้นเนาะครับเนาะ เฮาก็อยู่ตามไฮ่ตามสวนนี่ เฮาได้โดนแฮงเด้อครับเด้อ มีผลหมากรากไม้เฮากินนี่ ก็คือเฮาจะบ่ได้ออกไปข้างนอกเลย หม่องนี้ก็คือส่ำเป็นตู้เย็น แล้วก็เป็นเซเว่นให้เฮาได้ เฮาอยากยามใดเฮาก็ย่างลงมา พวกผักนี่เฮาก็ปลูกไว้ ตรงนี้ก็คือได้กินอยู่ตามไฮ่ตามสวนนี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะชมสวนคือเก่าเนาะครับเนาะ ก็พอได้เบิ่งได้แยงตามสวนนี่แหละครับผม บ่าวนองก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ครับผมเนาะ หมุนเวียนกันไปครับผม นี่แหละครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ